โปรแกรมวันนี้นะครับเล่นขานิดหน่อย เล่นแขนเล่นไหล่เยอะมาก นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าคุณหมอจะเล่นได้กี่ท่า นะครับ ลองฝึกดู เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมเล่นง่ายๆที่ฟิตเนสคอนโดนะครับขี้เกียจเดินไปยิมอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่เกินความสามารถ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะใช้น้ำหนักอะไรบ้างนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าคุณหมอเล่นมากกว่า สองจุดห้า กิโลนะ วันนี้สามารถเล่นน้ำหนัก ห้า กิโลได้ต่อเนื่องด้วย นะครับ อาจจะพักนานนิดนึงแต่ก็จิตใจสู้อยู่แล้วท่านี้ผมจะเล่นดัมเบล upright row นะครับ พร้อมกับ sumo squat ยืนขากว้าง ขากว้างเปิดปลายเท้าออกไปข้างๆ ย่อลงให้หัวเข่าไปแนวปลายเท้า กระชับขาด้านในกับก้น และคว่ำมือนะ คว่ำมือชิดตรงสะโพก และยกศอกขึ้น ยกข้อศอกให้สูงกว่าหัวไหล่ เห็นไหม ข้อศอกสูงข้อมือต่ำ ลงหายใจเข้า ยกขึ้นหายใจออก นะครับ ทั้งไหล่ทั้งขานับเป็นหนึ่ง ทำท่านี้ให้ได้สามเซต นะครับ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซต ลองดู ลงหายใจเข้า ยกขึ้นหายใจออก แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ท่าที่สองเล่นเป็น side lunge ถือน้ำหนัก สองจุดห้า กิโล ก้าวขามาข้างๆ แล้วกลับมายืนชิดขาตรง เวลาก้าวขามาให้งอข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่ง ตำแหน่งข้างๆเหมือน เออ squat เลยก้นไปข้างหลัง ตัวไปข้างหน้า เหยียดแขนค้างไว้เกร็งหัวไหล่ ลองดู เล่นทีละข้าง ข้างละ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตเช่นเดียวกัน เวลาก้าวใช่ไหม เวลาย่อปุ๊บหายใจเข้า เวลาขึ้นมาเอาขาชิดเนี่ยหายใจออก เราจะออกแรงตอนขึ้น เพราะฉะนั้นจะโดนสะโพก ขาด้านนอก ขาข้างที่งอ แขนเหยียดไปข้างหน้าจะโดนหัวไหล่ด้านหน้า ลองฝึกดู นะครับ ยี่สิบ ครั้งรู้เรื่องนะ บอกเลยว่าร้อง คุณหมอบอกว่าโอ้โห เหนื่อยมากก็เลยต้องเล่นทีละข้างแล้วก็พักนานนิดนึง อันนี้ไม่ได้เล่นต่อนะ เพราะว่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกดู ก้าวมาข้างๆปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า และย่อลงยิ่งต่ำยิ่งดี ยิ่งสะโพกเนี่ยลงต่ำเท่าหัวเข่าจะดีมาก มันจะเกร็งค้าง เพราะฉะนั้นเวลาย่อเนี่ยให้ค้างแป๊บนึง สักสองวิแล้วค่อยๆขึ้น พยายามดึงขากลับมาให้ได้ ถ้ามันหนักเกินไปก็เล่นสักสิบครั้งก่อน ไม่ต้องยี่สิบก็ได้ ถ้าต่อไปใช้ดัมเบล ห้า กิโล พับแขนขึ้น ถือเป็น hammer curl วางไว้ที่ข้างสะโพก พับขึ้นตรงๆไม่แบมือ นะครับ โดนต้นแขนด้านหน้าแล้วก็ forearm ลงหายใจเข้า ขึ้นออกแรงเริ่มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเล่นแขนพักขาหน่อย นะครับ ท่านี้ก็จะเล่น สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง นะครับ แต่รู้สึกคุณหมอจะเล่นได้ประมาณ สิบ สิบสอง นี่แหละ แรงหมดละ แต่ผมโปรแกรมผมจริงๆจะให้เล่น ยี่สิบ ทั้ง สาม เซต เพราะฉะนั้นแต่ละวันที่เราฝึกเนี่ย พลังงานก็จะไม่เท่ากัน นะครับ kick back นะครับ ก้มตัวลงนิดนึง ล็อกศอกไปข้างข้างลำตัวแล้วผลัก ออกไปข้างหลัง สังเกตเวลาถือดัมเบลใช่ไหมเทคนิคง่ายๆก็ลองยืดนิ้วโป้งมาแตะดัมเบลดู เวลาเหยียดเกร็งค้างก็นิ้วโป้งเกร็งไว้สักสองวิแล้วลงช้าๆนะครับ ต้นแขนด้านหลัง ใช้น้ำหนัก ห้า กิโลเช่นเดียวกัน ท่านี้ไม่ค่อยสอนเท่าไหร่เพราะว่ามีท่าอื่นที่โดนกว่านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเล่น relax เพราะว่าเริ่มแรงไม่มีละ นะครับ กระชับต้นแขนด้านหลัง กระชับแขนด้านหน้า ขา เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโปรแกรมที่รวมๆกันนิดหนึ่ง ลองเล่นดู พยายามบังคับตัวเองให้ได้ ยี่สิบ ครั้งทั้ง สาม เซต ใครไหวต่อก็เล่น สี่ เซตก็ได้ ไม่ไหวก็พักให้นานขึ้นนิดหนึ่ง